สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวไมกี้ Hyper Max กันนะครับที่ ไอ ดี หลักเลยนะได้ปุ๊บรีวิวปั๊บเลยนะครับตัวนี้ผมน่าจะขึ้นเป็นเก้าดาวนะครับเพราะว่าวัตถุดิบมีพอนะอันนี้เดี๋ยวมาทดสอบดูกันที่ Hyper Max ก่อนเพราะอย่างที่บอกนะครับว่า Ranger บางตัวเนี่ย Hyper Max มันก็จะเก่งแค่ระดับหนึ่งพอขึ้นเป็นเก้าดาวเก่งขึ้นกว่าเดิมอันนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะแต่บางตัวก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าบางตัวไม่จำเป็นต้องขึ้นเก้าดาวก็ได้บางตัวนี่ Hyper Max ก็ถือว่าใช้ดีนะครับเดี๋ยวนี้มาดูรีวิวกันชัดๆนะครับว่าไมกี้จะโหดในระดับไหนนะครับอ่าเมื่อวานเปิดกาชาไปสองคลิปอ่าหก ไอ ดี นะครับไปดูเลยนะก็เรียกได้ว่ามีสูตรสูตรเหมือนเดิมอ่าว่าเข้าเป็นตัวไหนร่างอะไรนะครับเรียกได้ว่าเป็นความเชื่อแล้วกันที่ผมค่อนข้างจะเชื่อว่ามันจะเพิ่มโอกาสทำให้คนเนี่ยเปิดได้มากขึ้นไม่ได้ทุกคนนะยังไงก็ไม่ได้ทุกคนแน่นอนเพียงแต่ว่าเพิ่มโอกาสให้มันได้มากขึ้นอย่างที่บอกว่าบางทีเปิดสเปซสปาเนี่ยสิบอาจจะออกหนึ่งออกสองอันนี้นะครับใช้วิธีประมาณนี้นะครับสิบอาจจะออกสามออกสี่ออกห้าก็ได้อ่ะก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่รูบี้หมดแล้วอยากจะทดสอบสูตรนะครับก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับ ลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมเป็นอย่างดีนะครับร้านลุงรับเติมระบบ iOS นะอ่าฉะนั้นเนี่ยสาย iOS เนี่ยรีบไปเติมกันที่ร้านลุงด่วนๆเลยนะครับอ่าเบื้องต้นทักแชทสอบถามก่อนนะว่าเติมด้วย Android นะครับด้วย iOS นะโปรโมชั่นยังมีอยู่ไหมนะครับราคาเท่าไหร่ทักแชทสอบถามก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้อ่าราคาร้านค้าจะมีอัปเดตเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับของมีของขาดของหมดทักแชทสอบถามมันก่อนนะต้องผูกไลน์ด้วยนะครับจะเติมร้านลุงนะครับอ่ะซึ่งใครจะเติมตอนนี้เนี่ยทุกเพจแม้กระทั่งเพจผมเนี่ยก็เน่านะไม่สามารถตอบคำถามได้ทุกคนนะครับฉะนั้นเนี่ยจะเติมร้านลุงสมมุติว่าทักแชทไปที่เพจแล้วแบบเงียบกริบเลยนะครับก็ add ลุงตามรูปนี้อ่า add ไลน์ของลุงตามรูปไปเลยครับจะเติมเกมนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่ร้านเอาไว้อีกช่องทางแล้วกันนะเพราะว่าช่องทางปกติก็คือจะอ่าไปที่ตามลิงก์นี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเพจอาจจะเน่าสักนิดหนึ่งนะครับก็ ถ้าทักแชทไปแล้วก็ไม่ตอบก็เดี๋ยว add ไลน์ลุงไปแล้วกันนะผมแปะลิงก์ร้านของลุงเอาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับก็จะเติมเกมไปที่เพจนะครับหรือ add ไลน์ได้เลยนะจะดูคลิปดีๆนะครับก็ช่อง YouTube ลุงยุทธ Channel อ่ะรีบไปเติมกันได้เลยช่วงนี้บอกเลยครับว่ากำลังคึกคักเลยทีเดียวนะครับ มารีวิวไมกี้กันนะครับไมกี้ Hyper Max นะครับเป็นว่องไวไม้นะครับมีพลังโจมตีกาย Hyper Max เนี่ยอยู่ที่เกือบเกือบล้านแปดถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะพลังชีวิตนะครับให้มาเกือบเกือบเจ็ดล้านเรียกได้ว่าให้ตัวเลขมาเยอะแต่อย่างที่บอกว่าเกมนี้ผมจะไม่ค่อยยึดติดกับตัวเลขจะดูว่าใช้งานจริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ Cooldown Ranger ปกตินะ Ultra เก้า Hyper สิบสาม Max หารครึ่งนะครับแร่ธาตุถือว่า พอพอจะได้อยู่ไม่ได้น้อยตัวนี้ถือว่าไม่ได้น้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับเดือนนี้ก็มี buff ด้วยนะปล่อยตัวไวกับรถแรกก็จะใช้งานได้สบายๆนะครับในเดือนนี้นะครับอ่ะ skill หลักของตัวนี้นะครับก็จะเป็น damage ทะลุนะครับความสำคัญคือตรงนี้หลายคนจะแบบว่ามองข้ามนะครับก็คือหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบมีแค่สามตัวในเกมเท่านั้นนะครับก็คือตัวของอ่าเบลล็อกนะครับม็อบนะครับแล้วก็ตัวของไมกี้ก็คือมันจิโร่นั่นเองครับคือมันจะช่วยยังไงมันช่วยทำให้ศัตรูเนี่ยอ่าไม่สามารถล้าง buff เสียได้เราก็จะสามารถช่วยเจาะศัตรูได้เป็นอย่างดีแล้วมีลดหลบอีกนะอันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าเฮ้ยใครมองว่าตัวไมกี้ยิงไม่ทะลุยิงไม่ดีเลยก็ใช้ตรงนี้เป็นโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยอ่อนแอลงนะลดหลบด้วยนะครับห้ามล้าง buff เสียของทีมตัวเองเนี่ยแล้วก็ใช้ตัวอื่นทำ damage อ่านะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ Ranger ตัวเดียวกันเนี่ยถ้าสมมติว่าเราใส่เกียร์ไม่เหมือนกันตัวรอบข้างดีไม่เหมือนกันมันก็ใช้งานแตกต่างนะเช่นเดียวกันกับการทดสอบบางทีเราไปทดสอบเจอ bot เก่ง bot กากมีผลครับทดสอบกับ Ranger ตัวไหนทดสอบกับ Ranger ที่มัน buff ใส่เกียร์ดีๆนะครับมันก็จะยิงไม่เข้ามีผลนะครับมีผลค่อนข้างจะเยอะนะอาจารย์ก็ขึ้นอยู่กับการทดสอบของแต่ละคนแล้วกันนะอ่ะ skill นี้กว้างสามร้อยสามสิบจุดมีข้ามสองนิดๆนะไม่ใช่ข้ามสองหลักมันจะแบบเหมือนแบบเป็นเศษๆกระเด็นไปแต่ก็เห็นว่ามีกระเด็นไปข้ามสองบ้างฉะนั้นเนี่ยก็อยู่แถวๆราวๆสี่ร้อยกว่าจุดก็ได้อยู่เหมือนกันใช้ความกว้างผมว่าก็พอใช้ได้นะ cooldown skill แปดวิถือว่าน้อยครับส่วน skill สอง buff หน้าป้อมอันนี้คือเห็นเลยว่า buff หน้าป้อมแบบใกล้มากนะครับ buff ไวเอฟเฟกขึ้นไวนะครับก็จะเป็น reset กับแม่นยำ skill อันนี้คือเจ๋งอยู่แล้วนะแม่นยำ skill นี้ก็จะเสริม Ranger ตัวอื่นให้มันแม่นยำเพิ่มมากขึ้นมานะครับอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ Ranger แต่ละตัวนะ ถ้าเป็นตัวที่แบบแม่นเดิมอยู่แล้วก็สบายๆครับถ้าเป็นตัวที่แม่นน้อยก็จะเสริมขึ้นมาเล็กๆน้อยๆอย่างที่บอกว่าแม่นยำ skill เนี่ยมันจะต่างจากใส่เกียร์ตี skill โดนแน่นอนครับเพราะว่าแม่นยำ skill มันต้องขึ้นอยู่กับตัวป้องกันด้วยว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่าโดนแน่นอนเนี่ยถ้าติดปุ๊บเนี่ยคือโดนแน่นอนนะครับ skill นี้ buff หน้าป้อมกว้างสามร้อยสามสิบจุดคือพอเป็นตัว reset ปุ๊บนี่ดีขึ้นมาทันทีนะครับ cooldown skill นะครับให้ใช้ร่าง hyper นะแปดวินะครับเพราะว่าความสามารถ hyper หยุดห้าวินาทียังไงก็ combo ตึงๆอย่างแน่นอนนะครับเดือนนี้ buff กลุ่มนะครับก็จะเป็นพลังชีวิตอ่ะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับการใส่เกียร์ถ้ามีแต่เกียร์ฟรีก็ธนูก็ได้ครับหรือปืน Planet Sniper ก็ได้ครับเพราะว่าตำแหน่งยืนของเขาเนี่ยถือว่ามันก็ยังไม่ห่างมากนักสามร้อยนี่ถือว่ายังปริ่มๆอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใส่ปืน Planet Sniper ก็จะยืนไกลขึ้นอาจจะเดือนนี้เนี่ยถ้ามีเกียร์ดีๆก็ไม่ต้องเพิ่มระยะยืนใส่ตามนั้นไปเลยครับเคลื่อนที่ถือว่าไว ไวเลยนะความเร็วในการโจมตีก็สูงปี๊ดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยหวังผลทาง crit ได้เลยนะครับช่องกลางมีเกียร์ดีๆก็จัดใส่ได้เลยนะครับอ่าถ้าจะแบบเอ้ยต้องการลดแร่แบบไม่สนเลยเลยก็รองเท้าปีกเมฆไปเลยช่องสุดท้ายผมก็ยังเน้นเป็นกระเป๋าออก skill นะยังไง Ranger ก็ต้อง balance สักนิดหนึ่งนะครับทั้งหลบ skill ต้าน skill นะของผมเนี่ยหลบ skill เป็นเจ็ดสิบสามนะครับต้าน skill เป็นแปดสิบเจ็ด อ่าเดี๋ยวดูว่าจะยืนได้ไหมนะส่วนถ้าจะตีบวกศักยภาพก็พลังโจมตี นะครับ อ่าไปช่องเดียวก็ได้นะเพราะว่ามันจะต้องแบบแบ่งไปใส่ตัวอื่นนะครับแต่นี่ผมไม่มี <laughs> ไม่เหลือนะผมไม่ได้ตีบวกศักยภาพครับอ่าก็เน้นไปประมาณนี้พลังโจมตีนะเพราะว่าจริงๆตัวนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสมมติแบบเฮ้ย damage มันไม่ดีจริงๆนู่นนี่นั่นก็เอาไว้ใช้เป็น reset แล้วก็ลดหลบนะครับแล้วก็ห้ามศัตรูล้าง buff เสียอ่าเบื้องต้นเอาเป็นประมาณนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ทดสอบกันแบบตึงมากผมจัด Ranger มาเจ็ดตัวดูกันชัดๆนะครับว่าไอ้การใช้งานของไมกี้เนี่ยมันระดับไหนกันแน่ครับเอามาดู skill กันสักนิดนึงครับ คือก็อย่างที่มีน้องๆบอกว่าพอมันแบบเป็นตัวธรรมดาไม่ได้มีท่าเวทท่าอะไรเป็นพิเศษนะการใช้ skill มันก็เลยอาจจะดูไม่ได้เท่มากนักก็โอเคยาวตามนั้นจริงๆครับเพราะว่าก็ไม่ได้ดูแบบว่าอลังการอะไรมากมาย buff ขึ้นไวนะ buff ขึ้นไวเอฟเฟกก็ขึ้นค่อนข้างจะไวนะครับนี่ damage กระโดดไปตุ้ม นะครับอ่าถือว่าออก skill damage ได้ค่อนข้างไวนะครับไม่เงื้อง่านะครับแต่ความเปราะบางมีครับถือว่าตัวนี้ไม่ได้มีค่าแฝงถึกอันนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าเรื่องของความถึกของ Ranger เนี่ยยังไงก็ต้องยืนพื้นที่สายพลังเอาไว้ก่อนถ้าเป็นไหวพริบกับว่องไวเนี่ยมันต้องเป็นตัวค่าแฝงพิเศษมันถึงจะมันต้องแยกออกก่อนนะมันจะมีเหมือนกันนะครับ Ranger แบบเอ้ยว่องไวไหวพริบที่แบบว่ามันค่อนข้างจะ ยืนนานเป็นพิเศษถือว่าคู่เทพคู่นี้แอบมีความเปราะบางฉะนั้นเนี่ยต้องพึ่งเกียร์เยอะๆสักนิดนึงพึ่งเกียร์พึ่งตัวรอบข้างอ่าเพราะว่าตำแหน่งยืนมันก็ถือว่าพอจะได้นะอันนี้คืออย่าอย่าบอกนะว่าแบบโอ้ทำไมมันเปราะบางนู่นนี่นั่นครับปกติผมใช้ว่าปกติหาไหวพริบกับว่องไวที่ยืนนานๆยากมากนะครับมีน้อยตัวมากนะในเกมนะ อ่านะครับอ่ะแต่โอเคนะภาพรวมครับ buff ขึ้นไวนะครับ buff reset ถือว่าขึ้นไวนะครับ damage skill นะครับก็ถือว่าหนักนะครับแล้วก็ออกไวด้วยถือว่าหนักพอสมควรนะอ่ะแต่ว่าผมใส่อัปเกรดธาตุด้วยนะครับมันก็เลยตีหนักเป็นพิเศษนะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูครับว่ามันมีการ อ่าข้ามบ้างไหมผมทดสอบหลายรอบแล้วครับมันจะเป็นสะเก็ดสะเก็ดการข้ามนะครับนี่มันจะเป็นสะเก็ดสะเก็ดการข้ามนะไอตัวที่แบบอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะมีบางตัวที่โดนสะเก็ดเข้าไปนะครับ อ่าแต่ว่าเฮ้ย damage ถือว่าหนักจริงๆ อ่ารอบนี้ยังไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวลองอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมทดสอบดูหลายรอบนะครับก็จะเป็นข้ามสองนิดจริงๆคือมันจะเป็นสะเก็ดสะเก็ดข้ามนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยสามร้อยสามสิบจุดก็ถือว่าเฮ้ยพอจะได้อยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย อ่าเรามี Ranger นะครับส่วนใหญ่น่าจะต้องมีกันแหละนะครับสกิอ่า buff ความกว้าง skill ของ Ranger นะครับอ่าให้ skill ของ Ranger buff กว้างขึ้นนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็มีครับสี่ลงสี่ร้อยจุดนะพอได้อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนิดนึงครับ คือผมทดสอบเนี่ยมันก็จะแบบนานๆทีมีแบบว่ากระเด็นไปยังนะแต่แบบโห damage มันหนักจริงๆนะ ถือว่าหนักใช้ได้เลยครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวดูจะมีกระเด็นไปให้เห็นบ้างไหมครับคือผมทดสอบเนี่ยมีครับแต่ว่าค่อนข้างจะน้อยเรียกได้ว่าการข้ามไม่ใช่ข้ามหลักนะครับเหมือนแบบข้ามเป็นเศษๆกระเด็นไปชนิดหนึ่ง นี่มีบ้างเนี่ยเห็นไหมมีบ้างครับที่แบบข้ามไปเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ได้หวังทาง damage เอามาเป็นตัว reset เลยก็ได้นะครับแล้วก็ช่วยลดหลบนะครับแล้วก็ห้ามศัตรูล้าง buff อ่ะจัด Ranger มา เจ็ดตัวครับอ่ะจัดมาตึงๆเจ็ดตัวครับอ่ะตัวแรกครับทดสอบกันที่ ไอ ดี สี่นะครับอันนี้ทดสอบกับเอลซ่านะครับอ่าเป็นว่องไวไม้เหมือนกันเอลซ่ามันเก่ากึกแล้วแล้วก็โดยปกติเนี่ยตัว reset เนี่ยอ่าเวลาทดสอบเนี่ยมันมักจะแพ้นะ เพราะว่ามันก็มัวแต่จะ reset อย่างเดียวนะครับอ่าฝั่งนั้นจะปล่อยตัวไวก่อนนะเพราะว่าใช้เป็น ultra นะครับ อ่าดูความแม่นครับผมใส่เกียร์ โจมตี skill โดนแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันครับ ก็มีจังหวะคือต้องบอกก่อนนะเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนครับถ้าไม่ติดก็จะขึ้นพลาดแบบนี้แหละ แม่นของตัวมันเองอาจจะยังไม่เยอะอันนี้ต้องรอดูสักพักหนึ่งนะเบื้องต้นก็คือเห็นชัดเจนว่าเฮ้ยดูไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่อันนี้เอาตรงๆเลยนะครับดูไม่ค่อยแม่นนะครับ skill ก็ไม่ได้มีความเท่อะไรมากมายนะครับ ความเปราะบางก็มีครับแต่ตรงนี้อย่าลืมนะครับว่า Ranger ของตัวเกมนะครับสามารถที่จะ ปรับได้ด้วยความที่ว่ามันค่อนข้างจะครบเครื่องมากไปหน่อยสังเกตนะว่าเอลซ่าแทบจะไม่ปล่อยตัวเลยเพราะว่าโดนหยุดห้าวินาทีตัวเนี้ยติดหยุดห้าวินาทีค่อนข้างตึงจริงๆ เออครับฉะนั้นเนี่ยตัวเกมเขาคงจะมองแบบนี้ว่าเฮ้ยมันดูค่อนข้างจะครบเครื่องมากไปมันก็เลยต้องโดนลดทอนในบางส่วนเพื่อที่จะจริงๆมันสามารถให้โหดมากกว่านี้ได้นะแต่ถ้าเกิดมันโหดมากกว่านี้คือมันโหดแบบโคตรโหดผมใช้คำนี้เลยนะอ่านะครับเพราะว่า Ranger ค่อนข้างจะดูครบเครื่องแต่ว่าโอเคอันนี้คือเห็นแล้วเพราะว่าปกติผมทดสอบกับเอลซ่าเนี่ยเอลซ่าจะโดนตีอย่างง่ายดายมากนะครับเอลซ่ามันตัวค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับอันนี้ก็เห็นว่ามีจังหวะที่ไม่เข้าบ้างนะครับฝั่งเราก็ตีไม่เข้าบ้างนะครับฝั่งเราเปราะบางบ้างนะอ่าเบื้องต้นเอาจริงๆก็จะประมาณนี้อ่ะทดสอบกับ ไอ ดี เจ็ด อันนี้น่าจะชัด เอ้ยแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าโดยปกติข้อมูลเกมเนี่ย จะตรงกันข้ามกับเราทดสอบนะคือนะครับ Ranger นะครับ ว่องไวมักจะเจาะไหวพริบได้ดีคืออย่างน้อยเจาะ cri นะครับมันก็จะทำให้ไหวพริบแตกอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ผมทดสอบกับเอมิเลียเก้าดาว max นะครับ อ่าอันนี้ธาตุเหมือนกันนะ อ่าแต่ว่าไมกี้นะครับเขาเดินค่อนข้างจะช้าถือว่าเป็นข้อเสียวันนี้คือสู้เอมิเลียบอกได้เลยนะอ่ะผมกด auto เลยดีกว่า อ่าเดี๋ยวดูกันครับว่าเจาะโครงเจาะ cri อะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้อันนี้คือไม่ไหวครับ เจอเอมิเลียถือว่าเอมิเลียยังค่อนข้างจะดูโหดนะครับอ่ะเดี๋ยวดูว่าเราตีเขาตายตีเขาบ้างเข้าบ้างไหม อ่ะไปก่อนครับไปก่อน เออครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวทดสอบชัดๆนะเพราะว่าตัวนี้ผมจะขึ้นเป็นเก้าดาวแน่ๆนะครับเอาเบื้องต้น Hyper Max ก็เห็นเลยนะครับว่าเฮ้ยดูจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ทางนั้นเนี่ยเขามีความสามารถ hyper นะครับตาตันว่องไวด้วยแต่ทางเราหยุดห้านะ ทางเราหยุดห้าครับ Ranger ทางนั้นก็จะมีเงียบๆอยู่บ้าง โอเคอันนี้ผมทดสอบแบบชัดๆของจริงเลยนะอ่ะเบื้องต้นเห็นจุดอ่อนค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าตัวที่ผมนำมาทดสอบก็คือทดสอบแบบตึงๆเลยนะ อ่ะมาทดสอบต่อเนื่องครับยังเป็นธาตุไม้อยู่นะครับก็เจอกับ ม็อบนะครับที่ ไอ ดี สอง อ่าเห็นจุดอ่อนค่อนข้างจะเยอะมากทั้งที่ผมก็ใส่เกียร์โดนแน่นอนนะครับแล้วก็อ่า อัปเกรดธาตุด้วยนะครับ อ่าทดสอบกับม็อบดูบ้างม็อบก็ประมาณเดียวกันม็อบก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเอาจริงๆนะ อ่าเดี๋ยวลองดูกันครับ นี่อาฟาดม็อบม็อบก็แตกจริงๆผมว่าคู่เนี้ยมันค่อนข้างจะดู พอๆกันนะครับ ในเรื่องของความแม่นก็ไม่ได้แม่นมากนักนะความเปราะบางก็มีสูงนะครับแต่ว่าม็อบเนี่ยมันได้ตรงอ่ารอบสังหารอ่าม็อบเนี่ยได้ตรงรอบสังหารม็อบจริงๆก็ตีหนักนะถ้าตีเข้าก็ตีหนักเหมือนกันครับไมกี้ถ้าตีเข้าก็ตีหนักแต่ว่าปัญหาคือยิงไม่ค่อยเข้าจำเป็นต้องใส่เกียร์โดนแน่นอนอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ความเปราะบางก็มีเหมือนกันนะครับก็ จะไปเน้นใช้ skill อื่นๆก็ได้ถ้าแบบไม่หวัง damage นะแต่ถ้าเกิดอยู่ในลีกล่างๆผมบอกเลยนะต้องแยกก่อนนะด้วยความที่ว่า ในลีกนะครับมีมีระดับอยู่เหมือนกันถ้าอยู่ในลีกไม่สูงเนี่ยบางทีมันจะยิงเข้ากันง่ายมากมันไม่โดน reduction rate นะครับ Ranger มันก็จะแบบดูโหดมากเป็นพิเศษแต่พอขึ้นไปอยู่ในลีกสูงเนี่ย Ranger จะแสดงศักยภาพที่แท้จริงเลยว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วมันอาจจะเป็นต้องใช้เกียร์ดีๆนะครับหรือว่าใช้ตัวรอบข้างนะครับช่วยนะครับ อ่ะต่อมาครับเจอ เอเรนนะครับอันนี้น่าจะแพ้แน่ๆนะครับเพราะว่าโดยปกติว่องไวก็จะเจาะพลังไม่ค่อยได้นะครับอ่ะแต่เมื่อกี้เนี่ยจริงๆเนี่ยตัวอ่าไมกี้ครับควรจะชนะนะครับตัวของเอมิเลียแต่เอมิเลียมันเป็นตัวค่าแฝงสูงนะมันได้ทั้งค่าแฝง ถึกนะครับ อ่า Ranger มีค่าแฝงถึกนะอย่างเรมเอมิเลียนี่คือชัดเจนมากว่าเป็นคู่ที่แบบถึกเกินเบอร์นะครับตัวแบบนี้หาค่อนข้างจะยากนะครับ อ้าวดูครับไม่ปล่อยตัวเลยนี่พอกด auto นะครับ ผมไม่จิ้มตัวเองนะเห็นเลยนะครับว่า เอเลนโดนหยุดห้าวินาทีหมดเลยนะน่าจะโดนหยุดห้าวินาทียิกๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมปลดก่อนเอาแบบไม่ปล่อยตัวแล้ว ให้เอเลนได้ออกมาบ้างนะครับ นี่ออกมาแล้วนะออกมาได้แล้วนะนะครับนี่ครับอย่างที่บอกครับว่าเฮ้ยตัวมันถือว่าใช้ประโยชน์แบบค่อนข้างจะรอบด้านนะครับก็คือหยุดห้าอ่ะเดี๋ยวผมกดรัวๆอีกนะเดี๋ยวเอเลนจะเริ่มไม่ปล่อยตัวอีกนะครับนี่เหมือนเดิมครับ อ่านี่ครับนี่คือข้อดีของไมกี้นะครับก็คือความสามารถ hyper นะถ้ามี combo นะครับก็จะโหดมากแต่ถ้าเกิดมีตัวเดียวนะครับก็ใส่เกียร์ปล่อยตัวไวสักนิดนึงนะครับ นี่ ไม่ออกเลยครับ โดนหยุดห้าวินาทียิกนะครับคือเดือนนี้มัน buff ปล่อยตัวไวอยู่นะครับมันก็เลยค่อนข้างจะ มีความโกงตรงจุดนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเกมเขาปรับ buff ขึ้นมาอีกนะครับให้ตีแม่นให้มีความถึกโอ้โหโกงมหาศาลครับ จริงๆก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะแล้วค่อยเป็น nerf ที่หลังอ่าจริงๆมุมผมนะผมอยากให้แบบเฮ้ยให้มันเก่งได้มากกว่านี้แจ้งตัวเกมได้ขอ buff ได้อ่ะนี่เห็นนะครับ ไม่ปล่อยตัวเลยแล้วก็นะแล้วก็นะอ่ะดูให้ดูเกียร์นะครับของ ไอ ดี ลึกลับนะครับนี่อ่ะก็ถือว่าเป็นเกียร์มาตรฐานนะ เออ ออกไม่บอกตัวเลยทั้งนั้นนะครับอ่ะทดสอบต่อเนื่องครับอันนี้เป็นชนะธาตุดูบ้างอ่ะดูว่าจะหวังผลได้บ้างไหมเพราะว่าเสมอธาตุเห็นแล้วว่าเฮ้ยจุดอ่อนค่อนข้างจะ มีเยอะอยู่เหมือนกันครับอ่ะเจอ ไอ ดี แปดเรม อ่ะอันนี้แต่เราชนะธาตุนะเราชนะธาตุนะไม่ควรจะมีปัญหาอะไรมากมายอ่ะผมกด auto เลยนะครับ อ่าน่าจะปล่อยตัวไวได้พอๆกันครับทางนั้นเป็นเก้าดาว max นะครับ อันนี้นะครับอันนี้จะต้องชัดเจนครับเพราะว่าชนะธาตุเราจะต้องหวังผลประมาณนี้ อ่าฉะนั้นนะการทดสอบมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เอ้ยทำไมผมกด auto แล้วขีปนาวุธมันไม่ยิงอัตโนมัติแล้วอะ เอ๊ะงง อ่าอันนี้เห็นชัดแล้วนะครับอ่ะมีอัปเดตอะไรอีกแล้ว อ่ะโอเคเกมมีอัปเดตอะไรแทรกเข้ามาก็ไม่รู้ครับคลิปนี้ผมอัดเอาไว้เมื่อวานนะคือเปิดได้ปุ๊บผมก็ปั้นขึ้นมา รีวิวเลยนะครับอันนี้เห็นแล้วนะว่าเจอกับเบรมนะครับคือเราชนะธาตุก็คือต้องชนะธาตุครับมันจะต้องเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเจอกับ ไอ ดี หกอ่ะมาครับ ไอ ดี หกเจออาเบโดอันนี้เราชนะธาตุเหมือนกันนะเดี๋ยวดูว่ามันจะหยุดยั้งการข้ามของอาเบโดได้ดีแค่ไหนนะครับ อ่าอันนี้สังเกตได้เลยนะครับว่าพอผมกด auto ขึ้นสองปุ๊บเนี่ยโอ้โหดีขึ้นมาทันทีเลยนะครับอ่ะอาเบโดก็ยังข้ามได้ก็ยังโดนง่ายครับอ่ะขีปนาวุธยิงแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้มันติดอัปเดตอะไรก็ไม่รู้นะมันก็เลยไม่ยิงขีปนาวุธออกมานะครับ อ่าอัลเบโดก็ยังโกงอยู่ครับยิ่งเกียร์ไม้เบสบอลนะไม้เบสบอลแปดดาวเนี่ยนะครับก็เหมาะกับตัว เหมาะกับตัวอัลเบโดมากๆครับเพราะว่าอัลเบโดมันบังคับข้ามอยู่แล้วนะ อ่าก็เป็นตัวที่ยังใช้งานได้ค่อนข้างดีแต่ดูครับพอโดน damage หาย อ่ะอันนี้นะครับเห็นแล้วนะครับว่าการหวังผลชนะธาตุหวังผลได้เลยถือว่าหนักถือว่าหวังผลได้นะครับแต่ว่าเสมอธาตุอาจจะต้องดู Ranger นิดนึงว่าเราไปเจอตัวอะไรนะครับ อ่ะสุดท้ายนะเดี๋ยวลองตีแพ้ธาตุดูบ้างนะครับ ก็เจอบากินะครับคือบางคนแบบว่าโหไปเปรียบเทียบกับบากิบากิโหดก็เยอะบากิลีกสูงสูงเนี่ย อ่าถ้า Master เนี่ยโอเคยังเจออยู่บ้างตำนานนี้แทบไม่มีแล้วนะอันนี้บอกเลยนะ เจอตำนานนี้แทบไม่มีแล้วนะครับ อ่าแต่ว่าไมกี้ตอนนี้อยู่บน top ตำนานอยู่นะครับอ่าแต่ว่าเขาคงต้องทดสอบกันสักพักหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวดูครับว่าแพ้ธาตุเราจะโดนยิงรัวยิงตายยิงหายยิงง่ายขนาดไหนครับ อ่าหรือว่ารับ damage ได้อ่ารับ damage ไม่ได้ครับอันนี้เรื่องปกติอยู่แล้วนะเหมือนเมื่อกี้ที่เราทดสอบกับเรมเก้าดาว max เหมือนกันครับชนะธาตุแพ้ธาตุเอามาขิงไม่ได้อันนี้บอกก่อนนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มาขิงเนี่ยอาจจะแบบ ขิงแบบไม่รู้จริงๆหรือแบบขอให้ขิงเอาไว้ก่อนก็มีอยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ย Ranger แพ้ธาตุชนะธาตุมีผลค่อนข้างจะเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวลองเล่นกันเป็นทีมดูบ้างนะอ่ะศัตรูเมื่อกี้เราเห็นแว็บหนึ่งนะครับว่าอาเรมเอมิเลียนะครับ hyper max ทั้งคู่นะครับก็จะสังเกตได้ว่ามันจะยืนได้นานผิดปกติ คือถ้าอยากจะเห็นตัวแบบนี้ผมว่าปีหนึ่งอาจจะออกมาสักครั้งหนึ่งอ่ะเอาจริงๆนะ อาจจะครั้งสองครั้งครับ อ่าดูนะครับอ่ะบทสรุปของตัวไมกี้นะครับเอาที่ hyper max ก่อนนะเพราะว่าเผื่อเดี๋ยวพอขึ้นเป็นเก้าดาวมันอาจจะโหดได้มากกว่านี้เพราะบางตัวค่าแฝงมันอยู่ที่ร่างสูงสุดนะครับเหมือนสมัยก่อนที่ทดสอบนะใครเล่นมานานรู้กันอยู่แล้วนะผมทดสอบก็เห็นว่าเฮ้ย Ranger บางตัวนะครับในร่างอ่า ultra นะครับมันอาจจะไม่ติด skill บางอย่างคือแบบไม่ติดคือไม่ติดเลยอ่ะหรือแบบติดน้อยมากๆนะครับพอขึ้นเป็น hyper ปุ๊บเฮ้ยติดปกติเออนะครับมีครับมีอยู่นะครับ อ่านะครับเหมือนสมัยก่อนที่แบบเฮ้ย Ranger ร่าง ultra ไม่มี skill นี้อ่าไม่ติดเลยนะครับพอขึ้นเป็น hyper ได้ค่าแฝง skill เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยต้องทดสอบดูก่อนนะครับว่าเฮ้ยมันมีค่าแฝงอยู่ที่ร่างหรือเปล่านะครับ อ่านะครับ นะครับพอได้เป็นทีมปุ๊บก็ใกล้ได้ครับ อ่า Ranger ของทีมผมครับก็จะโดดเด่นในทางหยุดห้าวินาทีนะครับตัวหนืดใช้สามตัวนะ อ่าตัวหนืดใช้ดักแสงมืดนะครับสามตัวนะครับแล้วก็ลูกรักนะครับเพราะว่าทำเป็นเก้าดาว max แล้วเรมเอมิเลียผมก็ใช้แน่นอนเพราะว่าถือว่าเป็นตัวคู่ที่มันโอเคละถึงจะโดน nerf โดนนู่นโดนนี่นั่นแต่ก็ยังถือว่ามันก็ยังถึกแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับเวลาทดสอบ battle หนึ่งต่อหนึ่งนะถ้าเป็นธาตุเสมอเนี่ยมันก็กินแทบทุกตัวอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าแพ้ธาตุก็คือจะชัดเจนว่ายังไงก็แพ้อ่ะเมื่อกี้เลมก็ชัดเจนครับว่าแพ้ธาตุครับแพ้ธาตุก็คือแพ้ธาตุจริงๆอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับอาทีมผมไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่ะบทสรุปง่ายๆนะครับเรื่องของความเท่ skill ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่า มันมาจากตัวเตะต่อยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับความเท่ก็จะประมาณหนึ่งนะก็กระโดดต่อยกระโดดเตะครับคือไม่มีอลังการอ่ะแค่นั้นอ่ะสมมติเทียบกับท่านไอแบบเนี้ยท่านไอจะดูมีความอลังการมากกว่าอ่าเป็นตัวที่แบบว่าเป็นอ่าท่าเวทนู่นนี่นั่นครับอย่างแบบ Attack on Titan อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่มันดูอลังการมากกว่าอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าอ่ะก็เป็นตามนั้นจริงๆนะครับส่วน skill ครับก็จะมีแค่ damage skill เนี่ยที่ อาจจะแบบว่ามีความไม่แม่นเท่าไหร่ขนาดผมใส่โดนแน่นอนนะอันนี้ ไอ ดี หลักผมใส่โดนแน่นอนครับก็ เห็นว่ามีจังหวะที่ไม่โดนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ความเปราะบางก็แน่นอนไม่ได้ค่าแฝงนะครับฉะนั้นเนี่ยอ่าเบื้องต้นนะ ขอ buff ตัวเกมนะครับอ่าว่าแบบเอ้ยเขาจะ buff อะไรได้แค่ไหนคือไม่มีการเปลี่ยน skill ไม่มีอะไรนะ buff ก็คือเขาไม่แจ้งแน่นอนผมบอกนะการ buff แบบนี้เกมจะไม่มีการแจ้งแน่นอนโอ้โหทีมนี้ไม่ไหวขึ้น Master สามปุ๊บนี่คือ เดือดเลยครับเดือดมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าแถวๆนี้มีการปั้นขึ้นมาใช้กันบ้างหรือยังมีการเปิดบ้างหรือยังนะครับ อ่าเบื้องต้นยังไม่มีนะยังใช้ Ranger ตัวเดิมอ่ะมีครับทีมนี้โอเคทาเคมิจินะครับอ่ะก็ปั้นขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าถ้าผมตีกับทีมนี้ก็น่าจะชนะได้ค่อนข้างจะง่ายดายนะครับเพราะว่า ตัวรอบข้างยังเป็นตัวเก่าๆเยอะนะเดี๋ยวลองหาดูครับว่าเขาเปิดหาตัวใหม่ๆกันบ้างหรือยัง อ่ะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับถือว่ายังไม่ค่อย ยังไม่รู้ครับต้องรอสักพักหนึ่งนะเนื่องจากว่าเพิ่งเปิดครับเกมเพิ่งเปิดใหม่ๆบน top ตำนานก็จะเป็นการทดสอบกันเป็นหลักนะครับว่า อ่าดีหรือไม่ดีนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมทดสอบมาแล้ว อ่าผมเปิดอ๋อผมเปิดกาชาตั้งแต่วัน วันวันไหน วันจันทร์ตอนสี่ทุ่มเออใช่สิผมเปิดกาชานะครับตั้งแต่วันจันทร์ตอนสี่ทุ่มแล้วผมได้มาผมปั้นครับปุ๊บเนี่ยผมก็ทดสอบในเกมตั้งรับเลยนะครับแล้วก็คลิปเนี่ยเพิ่งจะมาอัดอ่าเมื่อวานนะครับก็คือวันอังคารก็คือได้ทดสอบมาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็จะเห็นว่าในเรื่องของความสามารถ hyper เนี่ยค่อนข้างจะติดดีมากอ่าหยุดห้านาทีหลักๆเนี่ยไอดีหลักผมยังไงก็ใช้ยาวขึ้นเก้าดาวแน่นอนนะไมกี้นะครับ คือผมอาจะไม่ได้แบบว่าเอ้ยชอบโคโรโบเรื่องนี้หรืออคติเรื่องนี้ไม่มีเพราะว่าไม่ไม่ได้ดูอ่ะเมื่อกี้เห็นแล้วอ่ามีไมกี้เข้ามาแล้วนะอ่าเริ่มจะมีเข้ามาแล้วนะครับอ่ะลองตีดูดีกว่า โอเคต้องทดสอบกับทีมโหดๆดูบ้างครับว่าจะใช้ได้ผลเป็นยังไงบ้างครับ อ่านะบทสรุปประมาณนี้ครับถ้าอยู่ลีกไม่สูงเท่าไหร่ผมมองว่า damage น่าจะใส่เกียร์ฟรีเนี่ยน่าจะใช้หวังผลได้เลยนะครับเพราะว่าอ่าถือว่าระดับของ Ranger ยังไงก็ดูเหนือกว่าตัว เก่าๆนะครับในลีกล่างๆมักจะเป็นแบบนั้นนะแต่พอขึ้นมาถึงลีกที่แบบเอ้ยเริ่มมาเจอ Ranger ตัวใหม่ๆตัวตึงๆตัวอัปเดตเกียร์ดีๆนะครับอันนี้ก็จะเริ่มเห็นความชัดเจนครับว่าแบบเฮ้ย Ranger จำเป็นจะต้อง พึ่งเกียร์นะครับพึ่งตัวรอบข้างดีๆนะครับ อ่าอย่างเงี้ยผมโอเคนะครับเพราะว่าเป็นตัว reset คือไอดีหลักผมไม่ได้ใช้ตัว reset มานานมากแล้วนะเพิ่งจะเอาเอลซ่ามาทดสอบเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วนะครับนี่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเล่นง่ายขึ้น อ่า Ranger ยังไม่ถึงขั้นแบบว่า โอ้โหโหด Triple S ไม่มีไม่ได้นะครับ แต่เรียกได้ว่า Ranger มีประโยชน์ที่จะนำมาใช้งานนะครับ แล้วก็ ใช้ดีอ่าเพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบมีขีดจำกัดค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็คือไม่ค่อยแม่นมากนัก แต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นตัวที่เอามา reset ลดหลบนะครับ ห้ามศัตรูล้าง buff นะครับ แล้วก็ ความสามารถ hyper นะครับ ซึ่งมันเข้ากับ ไอ ดี หลักของผมใครไม่ชอบผมไม่ว่านะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ เนี่ยคือนะครับผมมี สาม ตัวที่มี skill นี้อยู่ในทีมนะ ก็คือหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ ก็คือบาวร็อกนะครับ แล้วก็ตัวของม็อบเช่นเดียวกันครับ หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ ก็คือห้ามศัตรูเนี่ยล้าง buff เสียนะครับ แล้วก็ตัวนี้ม็อบ อ่านะครับหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับ ก็ช่วยได้ค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วมีลดลบอีกนะครับอ่าเหมือนเจสสิก้าแสงที่เมื่อก่อนนะผมบอกว่าเฮ้ยตัวแบบเนี้ยเวลามันลดลบศัตรูเนี่ยถ้ากลุ่มเราสร้างกลุ่มได้ไม่ตายก่อนนะ เดี๋ยวกลุ่มศัตรูเวลาแตกมันแตกแบบปุ๊บหายแวบไปเลยนะครับ เพราะว่ามันช่วยในการเจาะศัตรูได้เป็นอย่างดีนะครับอ่ะแล้วก็แน่นอนนะ combo หยุดห้าวินาทีครับนี่หนึ่ง สองนะครับ สามครับรูเดียสยังใช้อยู่นะรีไวครับสี่ครับนี่แล้วอันนี้เป็นอยู่ในความสามารถเก้าดาวห้านะครับอ่ามันก็จะติดค่อนข้างจะรัวนะครับอ่ะบทสรุปประมาณนี้ใครไม่ชอบไม่ว่ากันแต่ผมมองว่าผมสามารถใช้ประโยชน์ทาง skill นะครับทาง reset แล้วก็ความสามารถ hyper นะครับก็จะเป็น combo ที่ค่อนข้างจะโหดมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายไปดูกันที่ top ตำนานกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าช่วงนี้เป็นการทดสอบนะผมอัดคลิปเอาไว้เมื่อวานนะครับวันอังคารนะ ก็เดี๋ยวดูกันนิดนึงครับอันนี้มาแล้วครับไมกี้ครับอ่าวันนี้ต้ามาเฟียนะครับนี่อันนี้ถือว่าโอเคนะครับเขาเปิดหาเขาเล่นนั่นเนี่ยแสดงว่าเขายังสู้กันอยู่อยากให้ต่างชาติกับทีมไทยสู้กันกระจุยกระจายอะไรอีกก็มานะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าเกียร์เนี่ยคือเห็นไหมครับว่าเกียร์เนี่ยเขายังไม่ได้เปิดเพราะว่าดาบราชาจระเข้ดูทีมลุงครับมาแล้วครับคือดาบราชาจระเข้น่ะมันเป็นพลังโจมตีกายไงมันก็เลยแบบเฮ้ยเกียร์ชิ้นใหม่ก็เลยแบบเฮ้ยยังไม่ต้องเปิดก็ได้อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดเกียร์มันทำออกมาครบเครื่องมากๆเนี่ย อันอื่นจะขายยากและอย่างที่บอกว่าสมมติอนาคตมีตัวสายพลังสายว่องไวที่แบบโหดๆแบบนี้แล้วก็เป็นตัว damage แบบนี้เกียร์ดาบราชาจระเข้มันก็จะยังใช้งานได้อยู่อาจจะเดี๋ยววันหนึ่งมีไหวพริบตัว damage โหดๆเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเอาเกียร์ชิ้นใหม่นะครับเข้ามาใส่ดูครับนี่ดาบราชาจระเข้ครับตึมเลย ตึมเลยเห็นไหมเกียร์มันก็เลยมีความกักอยู่บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูสักหกท่านแล้วกันนะบนพร้อมตำนานครับ นี่กิว เอ็ม เอส มาตาวา <laughs> ไม่ว่าอย่าว่าอย่าว่ากันนะแซวๆหยอกๆนะครับอ่ะสกายวอล์กเกอร์นะครับนี่เหมือนกันหมดครับก็แน่นอนตัวพระเอกทาเกมิจินะครับก็ไม่ได้มียังเดี๋ยวทดสอบเดี๋ยวจะมีรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะ อ่ะคุณวัดนะครับก็ อ่าสัปดาห์ที่เราได้อันดับหนึ่งไหมจำไม่ได้แล้วนี่เหมือนกันครับไมกี้ครับนี่โอเค เห็นแล้วนะบน top ตำนานถูกนำมาใช้กันในเกมตั้งรับนะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าหวังผลได้ค่อนข้างจะเยอะตัว Ranger ยังไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหจนน่าเกลียดอ่ะยังไม่ถึงขนาดนั้นถือว่าเป็น Ranger ที่มีจุดอ่อนชัดเจนนะครับที่ยังถือว่ายิงยังไม่ค่อยแม่นมากนักนะครับแล้วก็ความเปราะบางก็ยังมีอยู่อ่ะฉะนั้นพึ่งเกียร์พึ่งตัวรอบข้างแล้วใช้ให้เกิดประโยชน์ครับผมบอกเลยว่าถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับอ่ะทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมร้านนี้นะครับรูบี้บทอยากจะได้จริงครับไปที่ร้านลุงยุทธ Channel เลยนะอ่ะร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมเป็นอย่างดีครับร้านลุงรับเติม iOS นะสาย iOS นี่ไปตามไปเติมกันได้เลยครับเบื้องต้นทักแชทสอบถามเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะไปที่ร้านลุงครับทักแชทสอบถามไปก่อนโปรโมชั่น Android iOS มีอยู่ไหมราคาเท่าไหร่อ่าทั้งแพ็คทั้ง part นะครับทั้ง Ruby นะครับอันนี้ก็สอบถามกันก่อนนะส่วนถ้าเกิดถามไปแล้วยังเงียบกริบเนี่ยก็ให้ add ไลน์ลุงตามรูปไว้เลยเพราะว่าเพจยังค่อนข้างจะเน่าอยู่ทุกเพจนะเพจผมก็เหมือนกันบางคนก็ไม่สามารถตอบกลับได้เลยนะครับอาฉะนั้นเนี่ยก็ใครจะเติมนะครับก็ไปที่เพจลุงยุทธ Channel หรือ add ไลน์ไปได้เลยนะครับอ่านะครับอยากดูคลิปดีๆช่องลุงนะครับก็เดี๋ยวคงจะมีรีวิวตึงๆโหดๆเปิดกาชานะก็ไปที่ช่อง YouTube Channel ลุงยุทธ Channel ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ขอให้โชคดีได้เจอได้เกียร์ตามที่ต้องการนะจะได้เล่นกันสนุกๆนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ